สวัสดีค่ะ จากร้าน TJ Automax นะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณลูกค้า D-Max ค่ะ มาใช้บริการนะคะ เดิมลูกค้าจะเป็นขอบ 17 ค่ะ เป็นตัวแบบธรรมดา นี้ลูกค้ามาใส่ขอบ 15 นะคะ ตัวนี้ติดอยู่กับยางดันลอปค่ะ สเปคเขาจะอยู่ที่ 195 R15 ค่ะ ขอบ 15 ตัวนี้ก็สวยนะ ดูยาง เป็นปีใหม่ปีน่าจะเป็นปี 20 นะตัวนี้ มันมีตุ่มอยู่เลย เห็นไหมคะตุ่ม นี่ตุ่ม ในราคาจุดๆๆค่ะ ตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ inbox เข้ามาสอบถามราคากันก่อนได้ค่ะ รับประกันค่ะล้อแท้ไม่ซ่อมไม่ดุ้ง D-Max ไม่ใช่มีแค่ 15 16 17 นะคะ10มียัน 18 เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจขอบเล็กขอบใหญ่อยากได้ยังไงว่ามาร้านเรามีหมด อยากได้ยังไงจัดมาค่ะ งบลูกค้าถึงแค่ไหนเราจัดให้ตามงบได้ตลอดค่ะ นี่ ร้านเรา มีแม็กของทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น Honda Mitsu Toyota เรามีหมดนะคะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปสุดเลยตัวนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เราไปเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ